กดติดตามช่อง The Star 954 เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะชาวราศีพฤษภขอต้อนรับสู่ The Star 954 Channel โดย หมอดาวดูดวงพยากรณ์ไพ่ยิปซีและไพ่ออราเคิลพลังบวกนะคะ คลิปนี้เราจะมาเปิดดวงให้กับชาวพฤษภกันนะคะ ว่าในช่วงปักหลังพฤศจิกายนนี้ 16-30 ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไร จะมีเรื่องราวอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ การอ่านดวงเป็นการอ่านแบบภาพรวมไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ขอให้ชาวพฤษภที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้รับพลังงานด้านดีรับพลังงานด้านบวกกันนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาดูดวงเป็นการส่วนตัวเฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคล คุณสามารถสแกน QR Code แอดไลน์ ID ตามรายละเอียดที่หมอดาวขึ้นไว้ให้นี้ได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง The Star 954 เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณชาวพฤษภทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ให้การติดตาม มียอดชมยอดวิวที่สูงที่สุดในทุกๆคลิปเลยนะคะสำหรับชาวพฤษภนะ ก็ขอให้ชาวพฤษภทุกๆท่านนะคะ มีแต่ความสุขคิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนามั่งคั่งร่ำรวย ยิ่งยิ่งขึ้นไปเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีในเร็ววันนะคะ สาธุสาธุสาธุนะคะ เราจะมาเริ่มกันที่ไพ่ขลังออราเคิลก่อนแล้วตามด้วยไพ่ยิปซีนะคะ ด้วยพลังแห่งไพ่ขลังออราเคิล ไพ่ยิปซีบารมีองค์พ่อพิฆเนศบารมีองค์เทพทุกๆพระองค์ที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ครูบาอาจารย์ อาจารย์พาเมล่าคอมแมนสมิธองค์ปู่ฤาษี108องค์ปู่ฤาษีนารอดทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของต้นไม้แม่น้ำลำธาร ขอให้รวมตัวกันมาเป็นภาวะปัจจัยข้าพเจ้าได้เปิดไพ่ ให้กับชาวราศีพฤษภในช่วงปักหลัง 16 จนถึง 30 พฤศจิกายนนี้ได้อย่างแม่นยำ ขอให้ได้รู้ในสิ่งที่ต้องการรู้ ขอให้ได้เห็นในสิ่งที่ต้องการเห็น ขอให้มีคำตอบมีทางออกและคำแนะนำที่ดี ให้กับชาวราศีพฤษภด้วยนะคะสาธุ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  เรามาเริ่มกันที่ไพ่ ขลังออราเคิลนะคะ ดวงชะตาของชาวพฤษภนะ พฤษภเป็นคนดวงดีนะคะ โอ้โห หลายๆคนเนี่ย ชาวพฤษภนะคะที่มา ดูดวงชะตากับหมอดาวเนี่ยนะคะ หลายๆคนดวงชะตาเปลี่ยนไปในทางที่ดีกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เราจะมาเปิดดวงของคุณนะ ชาวพฤษภ ในช่วงปักหลังพฤศจิกายน ขอพลังงานไพ่ด้วยค่ะ เราวางในรูปแบบทักษะนะคะวันนี้ ชาวพฤษภนะคะ ไพ่ใบแรกของชาวราศีพฤษภนะคะ คุณได้ไพ่อะไร Poor อัตคัดนะคะ ชาวพฤษภในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะ หลายๆคนนี่แบบ หาเงินมาได้ไม่พอกินไม่พอใช้จ่ายนะคะ ไม่พอใช้หนี้ด้วย ชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะ รับซ้ายจ่ายขวานะ ตัวตนของคุณนี่คือดิ้นรนมากๆเลยในเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายนะคะ ทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้เงินมาแต่เงินก็ไม่พอสักทีนี่นะคะ ชาวพฤษภเนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนี้ วนเวียนอยู่อย่างนี้ตลอดมานะคะ พลังงานของคุณจึงสะท้อนมาที่ไพ่ว่าคุณรู้สึกแบบ ค่อนข้างลำบากที่ผ่านมาค่อนข้างลำบากมาก รู้สึกว่ามันยากเย็นแสนเข็ญนะ รวมถึงแบบไร้ญาติขาดมิตรก็ได้นะ แต่หันหน้าไปพึ่งใครก็ไม่มีใครให้ความช่วยเหลือคุณก็ได้เช่นกันนะคะ อัตคัดทั้งเงิน อัตคัดทั้งรัก อัตคัดทั้งเพื่อนฝูงนะ ไร้ญาติขาดมิตรนู่นนี่นั่นมากมายนะคะ ใครก็ไม่อยากคบพอเวลาเราดวงตกมันมักจะเป็นอย่างนี้นะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ พลังงานถึงสะท้อนมาที่ไพ่ว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะขาดในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ขาดความรัก ขาดความ เห็นอกเห็นใจจากเพื่อนฝูง เมื่อเวลาที่เราล้มแล้วเนี่ย มันจะแบบ มีแต่การทับถม มีแต่การดูถูกดูแคลนเหยียดหยามมาทั้งนั้นเลยนะคะ ชาวราศีพฤษภอ่ะ คุณก็เลยรู้สึกว่า ใน 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันมีอะไรที่แบบว่าทำให้คุณแบบ นะ มีความเข้มแข็งมากขึ้น แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น เพราะว่าไอการที่คุณขาดในอดีตเนี่ย ทำให้คุณหล่อหลอมเป็นคนที่เข้มแข็ง แล้วก็เป็นคนที่ต่อสู้อะไรก็ได้ในปัจจุบันนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภนะ ตัวตนของคุณเนี่ยนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ผ่านอะไรมาเยอะนะ มีความเจ็บปวดอะไรมากมายหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ในตำแหน่งบริวาร ในตำแหน่งบริวาร ญาติพี่น้อง นะคะ ลูกเต้าสามีภรรยา ลูกน้องลูกจ้างนะคะ หรือว่าคนในปกครองของคุณนะ บริวารคุณ คุณได้ไพ่อะไร แก่งแย่งชิงดีชิงเด่น คุณอาจจะปวดหัวมากๆกับบริวาร นะคะ บริวารมักจะแบบมีความไม่เข้าใจกันนู่นนี่นั่น แก่งแย่งชิงดีชิงเด่นนะ ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องของคุณนะคะ ลูกจ้างคุณอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีความไม่เข้าใจกันตบตีกันบ่อย นะคะ คุณจะค่อนข้างปวดหัวกับบริวารมากๆในช่วงนี้ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของลูกเต้าคุณก็ดี นะ หรือ ญาติคุณก็ดีนะ มันจะเป็นลักษณะที่แบบเอาสิ่งนั้นมาบอกคุณอย่างนั้นอย่างนี้ว่าคนนั้นเป็นแบบนั้นแบบนี้ คุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ตรงกลาง คุณก็จะค่อนข้างที่จะปวดหัว นะคะ คุณเลยตัดปัญหาไงว่าไม่ค่อยอยากจะมีใครก็ดี ไม่ค่อยอยากจะมีเพื่อน ไม่ค่อยอยากจะมีฝูงนะคะ เพราะว่าคนเหล่านั้นเนี่ยมักจะนำพาปัญหามาสู่คุณนะคะ จะมีแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นลูกน้องก็ไม่เข้าใจกันนะคะ มีแต่เรื่องราวมาสรรหามาให้คุณนะ ชาวพฤษภคุณมักจะปวดหัวกับบริวารบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบจริงมั่งไม่จริงมั่งอะไรอย่างนี้นะคะร้อยวันพันเรื่องนะ ชาวพฤษภนะคะ กับบริวารเนี่ยหัวจะปวดนะ อ่ะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่ง อายุความรู้สึกนึกคิด นะ สิ่งที่คุณกำลังจะเจอก็ได้ หรือว่าสุขภาพร่างกายของคุณในตำแหน่งอายุ สิ่งที่กำลังเจออยู่เผชิญอยู่ decorate สร้างสรรค์ตกแต่ง คุณอาจจะมีแนวคิดอะไรใหม่ๆ พฤษภ มีแนวคิดในการสร้างสรรค์รังสรรค์ผลงานนะคะ หรือว่าช่วงนี้สมองคุณโลดแล่นมากๆ คิดงานจินตนาการอะไรออกมาได้ดี เป็นรูปธรรมจับต้องได้ นะคะ แล้วคนที่อยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับงานครีเอทีฟทั้งหลายเนี่ย ในช่วงนี้เนี่ยนะคะ ความคิดของคุณจะโดดเด่น แล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าน่าสนใจเป็นที่จับตา ของทางลูกค้า คู่ค้านะคะ คุณสามารถที่จะรังสรรค์ผลงานอะไรดีๆ ออกสู่สายตาประชาชนได้นะคะ เพราะว่าความคิดของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะ โดดเด่นมากๆในช่วงนี้นะคะ โดยเฉพาะคนที่อยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับ การใช้จินตนาการนะ รังสรรค์ผลงานได้ดีค่ะ ช่วงนี้แนวความคิดดีเป็นเลิศ นะคะ ตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งต่อมาในตำแหน่งเดช อำนาจวาสนาบารมี ความเจริญก้าวหน้า นะคะ ความมี power อวยยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณได้ไพ่อะไรถูกใจ จะเป็นไปตามโผนะ พฤษภหลายๆคนนะคะ จะไม่พลิกโผ จะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโปรโมท จะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณถูกใจนะ หรือคุณอาจจะกำลังที่จะ ได้ย้ายไปในสังกัดที่คุณขอ ก็ได้ นะคะ ได้เลื่อนขั้นก็ได้ ได้โปรโมทก็ได้ ได้เป้า ได้ด้วยนะ ทำเป้าทำยอดได้ แม้ว่าลูกน้องคุณจะแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นก็จริงนะคะ แต่มันแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นเพื่อที่จะเอาหน้าเพื่อที่จะชนะเลิศในใจคุณนั่นแหละนะ ก็สามารถที่จะนำพา องค์กรของคุณ นำพาแผนก นำพาฝ่ายงานส่วนงานของคุณเนี่ยไปสู่ความสำเร็จได้นั่นเองนะคะในเรื่องของการงานจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณ มีความชื่นบาน ยิ้มแก้มปริถูกใจในเรื่องของการงานโดดเด่นเป็นไปตามเป้าหมายนั่นเองนะคะถูกอกถูกใจชาวพฤษภมากๆนะ ตำแหน่งต่อมาค่ะในตำแหน่งสี ความมีชื่อเสียง นะคะเสน่ห์เมตตามหานิยมเงินทองโชคลาภ ชาวพฤษภคุณได้ไพ่อะไรว้าว ชาวพฤษภ โชคลาภคุณนะ5995อย่าลืมกลับหัว <laughs> 6556นะคะ ชาวพฤษภนะ95นะ นะ5เป็น2ก็ได้92นะ62นะคะ ชาวราศีพฤษภส่วนใหญ่นะชาวราศีพฤษภที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้คุณมีของดีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง นะคะมีบรรพบุรุษคุ้มครองมีองค์ปู่ฤาษีพ่อแก่ คุ้มครองเมตตาคุณนะคะ คุณเป็นคนที่อยู่ใน ศีลในธรรมบางคนก็เป็นคนชอบปฏิบัติธรรมชอบสวดมนต์ไหว้พระนั่นเองนะคะหรือว่าเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง นะ Hermit เนี่ยในที่นี้คุณมีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคได้การขอพรการสวดมนต์ขอพรของคุณนะรวมถึงการไปทำบุญแล้วเสี่ยงเซียมซี จุดเลขธูปเลขปลายประทัดอะไรอย่างเงี้ยคุณจะมีโชคลาภทางนี้นะคะชาวพฤษภ นะรวมถึงการเป็นคนที่ มี ทักษะอะไรพิเศษเป็นของตัวเองเป็นคนที่รู้จริงนะรู้ถึงแก่นในงานในสายงานในศิลปะในวิชาการนั้นๆนะคะคุณเป็นคนที่เป็น กูรูตัวจริงเป็นคนที่รู้จริงเป็นคนที่อยู่ลำดับบนระดับท็อปของ งานสายงานที่คุณทำเลยนะคะคุณเป็นกูรูเป็นผู้รู้นั่นเองนะคะการที่คุณเป็นกูรูตรงนี้ทำให้คุณมีชื่อเสียงนั่นเองค่ะชาวพฤษภ นะคะเขาจะไปมองหาคนอื่นเป็นไปไม่ได้เขาจะต้องตรงมาที่คุณนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นสายงานอะไรบางคนอาจจะเป็น วิศวกร เป็นคนที่เก่งเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการออกแบบหรือว่าคุณเป็นสถาปัตย์ก็เป็นคนที่เก่งในเรื่องของการ รังสรรค์ผลงานสร้างสรรค์ผลงานอะไรดีๆนะคะหรือคุณเป็นคนที่เก่งทางด้านวิชาการ คุณก็จะเป็นคนที่รู้จริงหรือว่าคุณเป็นหมอทางอายุรกรรมเป็นหมอทางด้านศัลยกรรมตกแต่งอะไรก็ได้ อันนี้คือ คุณได้ชื่อเสียงจากองค์ความรู้ที่คุณมีนั่นเองค่ะ ชาวพฤษภเห็นไหมคะ ไพ่ Hermit เนี่ยนะคะ นอกจากมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแล้วยังเป็นคนที่รู้จริง มีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชค เลขธูปเลขปลายประทัดนะคะ รวมถึงคุณอาจจะมีคนที่อายุเยอะกว่าอะไรอย่างนี้มาชอบคุณก็ได้นะคะนำโชคนำลาภมาให้คุณก็ได้เช่นกันนะคะ ชาวพฤษภคนที่โสดนะ จะมีโชคจาก คนแก่ๆให้โชคผู้สูงวัยให้โชคนั่นเองนะ อ่ะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งมูลละอดีตที่ผ่านมานะคะ หรือว่าสิ่งที่คุณสะสมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันทรัพย์สมบัติ คุณได้ไพ่อะไรคะ Treat คุณเป็นคนที่ สามารถที่จะเยียวยารักษาจิตใจตัวเองได้เห็นไหมคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าประสบการณ์สอนคุณนั่นเองนะ ชาวพฤษภหลายๆคนเนี่ย นะคะ เป็นคนที่ ผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะ สิ่งเหล่านั้นล้วนแล้วแต่ที่จะทำให้คุณเยียวยารักษาจิตใจตัวเองได้ นะคะ มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ คุณเป็นผู้ที่จะ treat หัวใจตัวเองได้ treat ความรู้สึกตัวเองได้ดีที่สุดนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่พิเศษของคุณเลยนะคะ ชาวราศีพฤษภ รวมถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จะได้รับการเยียวยารักษา ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการงานการเงินหรือว่าความรักก็ได้นะคะ ชาวพฤษภ เรามาดูตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งต่อมาในตำแหน่ง อุตสาหะ ความเพียรพยายามนะคะ ความมี passion ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ ความคิด create สร้างสรรค์ นะคะ ความมีอุตสาหะ ได้ไพ่อะไร ได้ไพ่ศิโรราบเนี่ย ชาวพฤษภนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่คุณเพียรมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันที่คุณเพียรมาตลอดเวลาเลยเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างจะมาศิโรราบ ที่หน้าตักคุณแล้วนะ ชาวพฤษภ นะคะ เรื่องอะไรที่มันดูยากมันก็จะเป็นเรื่องง่ายๆหมดนี่65เห็นไหมคะ ชาวพฤษภนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเคยยากตอนนี้มันก็จะกลับมาเป็นง่ายนะคะ แล้วคนที่เคยยากกับคุณน่ะ นะคะ ก็จะกลายเป็นมาแบบง่ายกับคุณมากๆ หรือคนที่เข้าถึงได้ยาก คนที่เข้าใจยาก คนที่คิดว่าไม่น่า จะรู้จักกันได้ คนที่คิดว่าไม่น่าจะมาสนใจเราเนี่ย เขาก็จะมาสนใจเรา เขาจะมา ศิโรราบที่ แทบ หน้าตักเรานั่นเองนะคะ ชาวพฤษภนะ เรื่องยากๆจะกลายเป็นเรื่องง่ายนะ คุณไม่ต้องพยายามมากแล้วตอนนี้ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่ง มนตรีผู้หลักผู้ใหญ่ คนช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมผลักดันนะคะ หรือว่าเพื่อนๆสนับสนุนเราไหมคุณได้ไพ่อะไรความเพียรนะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครสนับสนุนนะคะคุณก็สามารถที่จะเพียรพยายามไปได้จนประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะแรงผลักดันแรงสนับสนุนแม้ว่าจะไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่แต่คุณได้ความเพียรของตัวเองนั่นเองนะคะเป็นแรงสนับสนุนคุณ ความเพียรพยายามนั่นเองเป็นคนที่ support ความสำเร็จของคุณค่ะชาวพฤษภ นะคะ คุณมีเกณฑ์เดินทางได้นะชาวพฤษภ นะคะมีเกณฑ์เดินทางไกลมีเกณฑ์เดินทางต่างประเทศได้ คนที่รอในเรื่องของที่จะไปต่างประเทศมีโอกาสที่จะเดินทางไปต่างประเทศในช่วง ปักหลังเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ด้วยความพยายามของคุณนั่นเองนะ คุณจะได้เดินทางเวลามาถึงแล้วนะคะ ไพ่ในตำแหน่งสุดท้ายในตำแหน่งกาลกินี คนคอยอิจฉาริษยาอุปสรรคนะสิ่งที่จะขัดขวางอะไรคุณเนี่ยนะ ศัตรูคู่อาฆาตนะไม่มีอะไรที่จะมาขัดขวางคุณได้เลยชาวพฤษภนะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะสำเร็จไปได้ด้วยดี success นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโปรเจกต์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียน นะคะบางคนอยากจะไปเรียนต่อบางคนอยากจะสอบเข้าสิ่งที่เคยเป็นอุปสรรค รู้สึกว่ามันหนักหนารู้สึกว่ามันยากเหลือเกินตอนนี้มันจะกลายเป็นง่ายไปหมดเลยสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะคุณจะประสบความสำเร็จรอบด้าน นะจะไม่มีอะไรมาขัดขวางเพราะว่าคุณโดนมาเยอะแล้วไงพฤษภ คุณมีกาลกินีมาตลอด 2-3 ปีที่ผ่านมา <laughs> ตอนนี้กาลกินีเนี่ยมันล้มหายตายจากจากคุณไปแล้วนะคะมีแต่ความสำเร็จมีแต่ความเจริญก้าวหน้ามาสู่คุณแล้วนะคะในช่วงปักหลังเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ เราจะมาดูไพ่ยิปซีบ้างค่ะชาวพฤษภค่ะ ในช่วงเดือนพฤศจิกาปักหลังนี้ อันนี้จะเป็นสำหรับ ค่อนข้างที่จะ สวยงามแล้วก็แปลกนะคะสำหรับนี้ นะคะ ของคุณอายิดานะคะ สำหรับนี้เป็นคล้ายๆแบบว่า อาราบิกนิดหนึ่ง นะคะ อ่ะ ไหนดูสิคะชาวพฤษภการงานการเงินคุณเป็นยังไง การงานการเงินความรัก เด็กถือดาบ คุณเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วนะชาวพฤษภอ่ะ โอ้โห ทะยานสู่ความสำเร็จนะ แบบก้าวกระโดดนะพฤษภโอ้โห9เหรียญนะ พฤษภนะคะ ทะยานสู่ความสำเร็จ มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นการเงินก็ดีโอ้9เหรียญ7เหรียญ เดอะซันก็มาเห็นไหมคะชาวพฤษภ ชาวพฤษภนี่ปักหลังนี่นะเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะอะไรก็เอาคุณไม่อยู่เนี่ยได้ไพ่เดินทางด้วย ชาวราศีพฤษภนะคะ มีความโดดเด่นมาก ในเรื่องของชื่อเสียง นะคะความสำเร็จในเรื่องของความเก่งฉกาจความชำนาญความเชี่ยวชาญของคุณน่ะ จะนำชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยมาสู่คุณ นะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับดารานักร้องนักแสดงออนไลน์นะคะหรือว่าคนที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านศาสตร์ใดๆก็ได้บนโลกนี้เนี่ย นะคะในสิ่งนั้นที่คุณรู้จริงรู้ลึกเนี่ยรู้ถึงแก่นเนี่ยตัวยงเนี่ยนะคะจะนำพาชื่อเสียงนำพาความประสบความสำเร็จมาสู่คุณ นะคะแล้วงานของคุณเนี่ยในช่วงปักหลังเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะก็ค่อนข้างที่จะหนาแน่นล้นหลามมากๆ นะคะ จะ มีการที่จะได้ปรับเปลี่ยนในเรื่องของ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมาอยู่แล้วนะคะเป็นอะไรที่คุณสมหวังด้วยนะคะเป็นอะไรที่คุณจะดังเปรี้ยงปร้างมากๆนะ ชาวราศีพฤษภ คุณมีเกณฑ์มีโชคมีลาภด้วยนะคะลาภก้อนใหญ่ได้ด้วยนะคะ9เหรียญ7เหรียญเนี่ยนะคะ เป็นอะไรที่ คุณอาจจะไม่ได้คาดคิดหรือว่าคาดฝันมาก่อนได้ด้วยเช่นกันนะคะ ชาวราศีพฤษภคนที่อยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับที่บอกไปนะดารานักร้องนักแสดงนะคะหรือว่าคนที่อยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับงานศิลปะหัตถกรรม งานค้าขายบนโลกออนไลน์นะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับทางด้าน ธุรกิจ ร้านอาหารร้านรวงอะไรต่างๆนะคะตั้งแต่ร้านเล็กๆจนถึงร้านใหญ่ๆเลยนะคะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จสูงมากนะคะลูกค้าล้นลูกค้าเยอะเงินทองไหลมาเทมานะคะชื่อเสียงโด่งดังมากยิ่งขึ้น นะคะ มีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนมีเกณฑ์เดินทางนะคะได้รับข่าวดีจากแดนไกลมีเกณฑ์เดินทางต่างประเทศได้ด้วย นะคะชาวราศีพฤษภ ในเรื่องของการเงินมีโชคมีลาภอยู่แล้วนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชครวมถึง ได้โชคลาภจากคนอายุน้อยกว่าหรือว่าบางคนลูกหลานให้โชค นะคะลูกหลานให้โชคแล้วก็เลขบ้านเลขที่ออฟฟิศให้โชคคุณ นะคะชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภ คนโสด นะชาวราศีพฤษภคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจนะคะมีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจคนคนนั้นเป็นคนที่มีชื่อเสียงได้ด้วยนะคะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานดี ดูเด็กกว่าอายุ นะคะเป็นคนที่หน้าตาดี มีเงินมีทองนะคะ เป็นลักษณะที่แบบว่าคุณเนี่ย มีคนเข้ามาก็จริงแต่คุณอาจจะเป็นลักษณะที่แบบยังไม่อยากคบใครจริงจังได้นะชาวพฤษภนะคะคุณอาจจะแบบว่า ดูไปก่อนนะไม่ค่อยอยากที่จะไปสนใจอะไรสักเท่าไหร่สนใจในเรื่องของการทำมาหากินเงินทองซะมากกว่านั่นเองนะคะชาวพฤษภนะ ส่วนชาวพฤษภที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะคนที่คบกันมานานคุณมีเกณฑ์แต่งงานได้ด้วยนะคะชาวพฤษภรวมถึง คนที่อยู่กันมาเป็นครอบครัวแล้วมีเกณฑ์ตั้งครรภ์มีลูกมีบุตรได้ด้วยนะคะ ชาวราศีพฤษภในช่วงปักหลังเดือน พฤศจิกายนนี้นะคะมีโชคลาภก้อนใหญ่อะไรดีๆเข้ามานะมีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับชาวพฤษภนะคะสิ่งที่ต้องระวังนิดนึงนะชาวพฤษภอาจจะต้องระวังในเรื่องของ โรคที่เกี่ยวข้องกับระบบน้ำนะคะเลือดลม นะเลือดลมสวิงได้หรือว่าภูมิแพ้ต่างๆได้นะคะหรือว่า โรคที่เกิดจากความเครียดความคิดมาก ได้ด้วยเช่นกันนะคะบางคนนอนดึกเป็นนิจสินเลยนะชาวพฤษภต้องระวัง ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายนิดหนึ่งนะคะชาวพฤษภนะคะ มีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะขอให้คุณได้เงินทองก้อนใหญ่นะคะ มีหน้าที่การงานที่ดีนะคะมีชื่อเสียงอย่างที่ไพ่ขึ้นมาแจ้งข่าวบอกกล่าวสำหรับคลิปนี้หมอดาวลาไปก่อนค่ะสวัสดีนะคะ